เดจะท้าทายตัวเองให้เล่นรูบิกให้ถึงยี่สิบวิ เดี๋ยวจะทำได้ไหม สาม สอง หนึ่ง เฮ้ย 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 เมื่อกี้ได้ในสคริปต์ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรล่ะดูซิพูดให้มันชัดเจน ตกลงจบที่
ยี่สิบสี่วิ
ยี่สิบสี่ วินาที ความบังเอิญมันเกิดขึ้นยังไงลูก
มันเกิดขึ้นก็คือ เมื่อกี้เดทำยังไงนะ อ๋อ ได้ทำสีเหลืองเต็มแล้วได้ได้สคริปต์เลยก็คือ ยังไงวะ เออ มันต้องทำแบบ
ไม่ต้องทำย้อนหลังก็ได้แค่อธิบายก็ได้
เด เดได้แบบสคริปต์เลย คือมันแบบ เป็นแบบเนี้ย เออ เขาเรียกว่าไงนะ
ก็คือจากปกติ สามสิบสี่วินาที
คือ
มันได้ ยี่สิบสี่ วินาที มันลดลงมา สิบวินาที
คือ
เพราะว่าเราเจอ
เดได้ skip
หน้ารูบิกที่มัน skip พอดี
skip ก็คือแบบข้าม
อ๋อ
ข้ามสูตร
อื
อุ้ย
ม
ดวงดีเฉยเลยได้ skip
อ่ะฮะ โอเค ถือว่าครั้งนี้ที่เราท้าทายตัวเองก็ประสบความสำเร็จอีกแล้วความสำเร็จเล็กๆนำพาไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่ง
ประสบความสำเร็จอีกแล้ว เฮ้ยได้ ใหญ่
ใหญ่เก่งมากครับ